โน่นเนาะเป็นน้ำตก เสียงดังอ่ะ เอฟ ซี น่าจะได้ยินเนาะ นี่เนาะ พอเราขึ้นมาข้างบนเราก็อยู่ตรงนี้ ก็ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ ภาพสวยๆด้านบนของผาชันเนาะ ช่วงนี้น้ำเริ่มลด ก็เลยพา เอฟ ซี มาดู ว่าใกล้จะได้มาเที่ยวหรือยังเนาะ ดูแล้วก็ มาเที่ยวได้เนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้จะพาทุกท่านมา มาเที่ยวที่ผาชันตอนนี้น้ำลดลงเยอะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ลงไปดูข้างล่างนะเนาะ ว่า ตอนนี้มันมีถ้ำที่เราเคยมาครั้งหนึ่งเนาะ ครั้งนั้นหน้าแล้งเนาะแต่หน้าฝนผ่านไป ดูว่าข้างล่าง จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเมื่อกี้นี้ก็เจอ เจอเจ้าหน้าที่ เดินลาดตระเวนเนาะตามลำลำน้ำโขงเมื่อกี้นี้เจอไป สี่ท่านเนาะตอนนี้ท่านก็ไปแล้ว เหลือแต่เราคนเดียวเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าชาวบ้าน ก็ยังไม่เห็นลงมา ลงมาหาปลาหาอะไร ว่าอาจจะมาเช้าหน่อยเนาะเพราะวันนี้ตอนนี้ก็ สิบโมงจะสิบโมงกว่าๆนะไปเราลงไปดูข้างล่างก่อน ว่ามันจะมีอะไรไหมข้างล่างเนาะ นี่ครับเนาะ แต่ก็มีนะชาวบ้านตรงนั้นเนาะคงจะลงมาปลูกอะไรหรือเปล่าเนาะ ตรงโน้น ตอนนั้นเรามาเนี่ยเราไปเดินไปโน่นเลยเนาะโน่นจะไปจนถึงดอนโน่นเนาะ ช่วงนั้นเราไป แต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้เนาะเพราะว่า น้ำมันยังมีอยู่ตรงนี้ ยังมีน้ำอยู่เนาะก็ไม่แน่ถ้าไปฝั่งโน้นอาจจะไปได้เนาะ แต่ตอนนี้ก็จะดูตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงที่ทางลงไปเที่ยวที่ใครมาก็ต้องลงมาเนาะ ตรงนี้จะเป็นถ้ำ ถ้ำใหญ่อยู่ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ลมก็ แรงพอสมควรเนาะ ฝั่งทางโน้นเนาะน้ำมันไหลลงเสียงดังอยู่ เวลาลมพัดมัน ทางลงตรงนี้ พออย่างนี้เรามองดูเหมือนใกล้ๆเนาะ น้ำตอนนั้นเป็นน้ำตกอยู่เนาะ โดนพอลมมันพัดทีหนึ่งก็มีเสียง ขณะนี้น้ำก็ยังน่ากลัวเนาะตรงนี้เป็นน้ำวนอยู่ตรงนี้วนใหญ่ด้วยนะ ไปลองไปดูข้างล่าง ตรงนี้มันเป็นท่าเรือเนาะ ไม่รู้ว่า มีเรือมีอะไร มีผู้โดยสารไหมเนาะ ก็ยังรถไม่เยอะเนาะ ครับ ก็เริ่มเห็นถ้ำแล้วแหละ เริ่มเห็นถ้ำแล้ว ก็น่าจะ มาเที่ยวได้แล้วเนาะ ช่วงนี้ แต่ก็ยังเปียกอยู่ ยังชื้นอยู่เนาะ ก็ลดลงแต่ยังไม่เยอะเนาะ ช่วงนั้นหินก้อนนี้จะ อยู่สูงอยู่เนาะ ช่วงนั้นต้องลงไปอีกมันจะเป็นท่าเรือ คนข้ามเนาะแถวนี้ เพราะถ้า ถ้าหน้าแล้งนะจะลงไปโน่นเลยเนาะลงไปเลยเนาะไปถึงโน่นเลย แต่ช่วงนี้ก็ ก็ลดลงเยอะ เนาะ ก็ยังเปียกอยู่ ยังชื้นอยู่ ไปซีมาดูเนาะหลังน้ำลด ถึงลดไม่เยอะก็ ยังพอให้เห็นถ้ำเห็น หินที่มันโผล่ขึ้นมาเนาะ ถ้ำผาชันตรงนี้ นี่ก็ ยังลดไม่เยอะเนาะ ตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหนเป็นท่าเรือวะเนี่ย จำไม่ค่อยได้แล้วอะลงมานี่แล้วงงเลยรู้สึกว่าจะตรงโน้นมั้งเนาะ ที่ว่าเป็นท่าเรือ ก็ยังน้ำยังอยู่ ปิ่มๆทางเดินอยู่เนาะ มันเพิ่งจะลดลงไปอีกแล้วมั้งนี่เนาะ เพราะยังน้ำยังขังอยู่ มาถึงนี่แล้ว พา เอฟ ซี เข้ามาดู ช่วงนี้ มาก่อนใครเลยเนาะ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ว่าทางลงเนาะทางลงเรือ หรือว่าตรงโน้นเออตรงโน้นเนาะมันมีบันไดอยู่เนาะ ตรงโน้นแหละเนาะ มันมีบันไดเนาะเราก็เดินลงมา งงเนาะ เราก็งง ก้อนใหญ่เลยผาชัน ก้อน นี่เนาะ นี่ครับ ผาชัน มีเสียงนะฝั่งทางโน้นทางโน้นมีเสียง เนี่ยจะเป็นแก่งหรือเปล่าเนาะ อยากไปดูยัง รู้ว่าไปได้หรือเปล่าเนาะ วันนี้ก็ดู ตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ครับ เริ่มแล้วเริ่มลดลงแล้ว คงไม่ขึ้นอีกแล้วแหละน้ำอ่ะ เนาะ โอ้ตรงเป็นน้ำวนเลยเนาะ เป็นน้ำวนตรงนี้ น่ากลัวเลยเนาะ มันกับพายุหมุนเลย น่ากลัวจังนั้นเนี่ย แต่ชาวบ้านเขาขับเรือไม่กลัวเนาะ ตรงมุมนี้นี่ ชาวบ้านเขามองมาใส่พอดีเนาะ จริงแล้วมันจะลงไปได้เนาะถ้าน้ำลดเยอะๆโอ้ตรงนั้นเป็นน้ำตกฝั่งจากฝั่งประเทศลาวเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูใกล้ๆนะว่าจะพอมองเห็นไหมเนาะตรงโน้น มีน้ำไหลอยู่ ไปเราขึ้นไปข้างบน นี่เนาะ พอเราขึ้นมาข้างบนเราก็อยู่ตรงนี้ ก็ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ ภาพสวยๆด้านบนของผาชันเนาะ ช่วงนี้น้ำเริ่มลด ก็เลยพา เอฟ ซี มาดู ว่าใกล้จะได้มาเที่ยวหรือยังเนาะ ดูแล้วก็ มาเที่ยวได้เนาะ เที่ยวได้แล้วช่วงนี้ โน่นเนาะ ลงมาจากโน่น ก็มาถึงถ้ำนี้แล้วแหละเนาะ ก็แสดงว่ามันลดเยอะ น้ำ ลดลงเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเดินไปโน่นเนาะไปดูน้ำตกตรงโน้นเนาะ จากฝั่งประเทศลาวไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าเนาะตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวลองเดินไปดู หลังถ้ำ ก็อยู่ตรงนี้เนาะ ครับ เป็นน้ำวนตรงนั้นเนาะ น่ากลัวเลย ดูข้างล่างแล้วเนาะ น้ำลดลงไป ก็จะมีถ้ำขึ้นมาให้เห็นหน่อยแล้วเนาะ แต่ว่ามันยังไม่เยอะพอ แล้วก็จะมาดูข้างบนเนี่ยเนาะ ดูวิวครับสวยๆข้างบน วิวสวยๆของผาชันเนาะ วิวสวยๆของผาชัน ก้อนนี้ กับก้อนโน้นเนาะที่มันยื่นออกไป ก้อนนี้ก็น่าจะนั่งได้อยู่หรอกเนาะแต่ก้อนโน้นน่ะหวาดเสียวยังไงไม่รู้เนาะ ก้อนตรงโน้น โน่นเนาะเป็นน้ำตก เสียงดังอ่ะ เอฟ ซี น่าจะได้ยินแล้ว ไม่รู้จะไปได้ไหมเนาะ โอ้น้ำมันไหลตรงนี้ไม่น่าตรงนี้มันจะเป็นน้ำตกเนาะ ก็ช่วงนี้ มันยังลดไม่ถึงพื้นเนาะ ก็เลยไปไม่ได้ รู้สึกว่าช่วงมาหน้าแล้งอะเนาะจะไปโน่นได้เนาะ ตอนนี้ยังไปไม่ได้เนาะ เราจะ อ้อมไปเนาะ อ้อมไปไปได้ไหม เราเดินมาจากตรงโน้นเนาะมาถึงหินตรงนี้ ก็พอดีเป็นมุมสูงนะตรงเนี้ย ดูมุมสูงของลำน้ำโขงเนาะอู้ทางเป็นบน น่ากลัวเลยเนาะ น่ากลัวจัง แล้วเราก็จะเดินไปตรงนี้เนาะ ไปได้เนาะ ก็น่าจะเป็นคล้ายๆลานหินแล้วเนาะเราไปได้ จะไปดูน้ำตกตรงโน้นเนาะ โน่นแหละไป